สวัสดีครับ ผมครูทวิตนะครับ ง่ายๆ by ครูทวิตวันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องของ คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวเก่านะครับ ตัวเนี้ย อืม ตัวเนี้ย มันมีปัญหาในการที่ เรื่องของไมล์ดิจิตอลมันไม่หมุนนะครับ ตัวเนี้ย อ่า เวลาวิ่งนะครับ ในสาเหตุนี่มีเราเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ ในเรื่องของพวกสายข้างหน้าไม่มีปัญหา แต่ทีนี้เรามาเช็คตัวที่สายเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงเฟืองท้ายนะครับ เนี่ยเราได้ถอดตัวนี้ออกมาแล้ว เราดูตัวนี้แล้วเห็นไหมครับ อืม ถอดออกมามันก็ไม่มีปัญหา ทีนี้รถรุ่นนี้มันก็หลายปีแล้ว เลยตัดสินใจดูสายที่โยงกับไปข้างหน้านะครับ มันจะขาดไหม แล้วก็เธอเนี่ยถอดกรองตัวนี้ดึงออกมาเลยนะครับ ทีนี้เราก็พบสายตัวนี้มันสีกับโครงนะสีกับเครื่องมันนะจนขาดอย่างเงี้ย นี่เลยครับ นี่คือสาเหตุของการที่ไมล์ไม่ขึ้นของเว็บของไอ้คลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ตัวเก่านะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูแล้วว่าไมล์ตัวเองไม่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ลองเช็คดูว่าอย่างเงี้ยก็เป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งนะครับอ่าโอเคนะครับนะครับ ลองเช็คกันดูนะครับ วันนี้ก็มาให้ข้อมูลดีๆอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีข้อมูลดีๆมาให้ตลอดว่ารถรุ่นนี้มีปัญหาตรงไหน รุ่นนั้นมีปัญหาตรงไหนนะครับ ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ